ครับอันนี้ผมจะมาตรวจเยี่ยมนะฮะโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำห้วยละไซนะฮะของกรมทรัพยากรน้ำ ว่าหลังจากเ เรามาพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำที่นี่แล้วเนี่ยความเป็นอยู่ของประชาชนตำบลสวาย จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งมั่งคงยั่งยืนขึ้นอย่างที่เรามีนโยบายหรือไม่นะครับเชิญไปชมกับผมนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับเชิญนั่งครับท่านครับ
ครับ
ผม
ขอบคุณครับ
แนะนำตัวนิดนึงฮะผมพระสิทธิ์เหี่ยวพานิชนะฮะจากสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคห้า
ครับ
วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเยี่ยมเยียน พื้นที่ของท่านนายกนะฮะเพราะว่ากรมทรัพยากรน้ำเนี่ยได้มาพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ห้วยละไซที่นี่
ครับ
นะฮะจำได้ว่ามีทั้งหมดสี่โครงการ
ครับ
อยากจะถามท่านนายกว่า ความเป็นอยู่หลังจากที่ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคห้าเนี่ยมาพัฒนาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเห็นว่าบูมมากกำลังเป็นที่นิยมของประชาชน
ครับ ครับผม ครับผม
ทั่วไปนะฮะอยากจะให้ท่านพูดให้ ฟังนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายทวีบุญวรตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวาย
แต่ปีห้าเจ็ดมาแล้วก็เริ่มเสนอโครงการไปยังทรัพยากรน้ำภาคห้าท่านก็ให้ความอนุเคราะห์มาขุด เพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำใช้ประโยชน์ในในตำบลเมื่อมีแหล่งน้ำแล้วเราจะทำยังไงต่อไป ก็ สรุปว่าเราจะต้อง พัฒนาการท่องเที่ยว ทราบข่าวจากประธานว่ารายได้ต่อวันในช่วงเสาร์อาทิตย์ในวันละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ครับผมในนามตัวแทนของชาวตำบลสวายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทรัพยากรน้ำภาคห้าที่ได้ ประสานงานและดำเนินการ ให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
ครับสวัสดีครับอ่าผม ในฐานะตัวแทนของผู้ประกอบการนะครับ ก็ขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำนะครับ ที่ เป็นจุดเริ่มต้น ในการทำให้มีแหล่งน้ำที่สวยงามและก็สมบูรณ์ ที่สามารถทำให้พวก ชาวบ้านอย่างพวกผมสามารถที่จะมีรายได้ จากการต่อยอดของกรมทรัพยากรน้ำที่ดูแล แล้วก็ทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ
กรมทรัพยากรน้ำ